ลงล่าง
นะโอ้ยห้องเราก็มีมา
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ๋อห้องบนแล้ว เป็นใครครับเนี่ยสามสิบโดนไปสามสิบ
โอ้ยกูได้
เฮียเต็มเลย เฮียคนเต็มเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับทุกคน
ปืนไม่มีปืนไม่มี
ว้าว
กูต่อยใครก็ไม่รู้เสื้อแตกไปแล้วเอาลุมต่อยมันลุมต่อยมันเออสุดยอดต้องทำไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ยิงหมดตัวไหน
finish ด้วยเฮียกูได้ยินเสียงคน finish ไอ้โต๊ะ finish เหรอ
เจอไหมครับโอ้ยเหี้ย
โอ้ยกูโทษกูไม่ได้ยิงมึง
ใคร finish เมื่อกี้มีใคร finish
มานี่กูมานี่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 
นี่ครับนี่ เอามัน
เดี๋ยวไปครับหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เอาแตก
นี่ครับข้างหน้า
จะมีลูกหลง อุ้ยมันยิงกันอยู่เลยข้างล่างเลย
นี่ไงนี่ไงกำลังวิ่งวิ่งตามหลังมึง
มาเร็ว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  jump pad jump pad นะ ถึงกันยังถึงกันยังถึงกันยังตามมานะตามนะตามนะ
มึงเดี๋ยวกูมาแล้วไอ้กวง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 อยู่ไกลกวงอยู่ไกล
ไปครับไปครับครับ
เร็ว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  แตกหนึ่ง แตกหนึ่งเอามัน เอาเอาเอา สวยมากแต่หน่อยโต๊ะแต่หน่อยโต๊ะแต่หน่อย
แตก
เก็บมันเก็บมันเก็บมัน เออ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยกูลงไอ้ชิงเอามัน
เจ๊กู reload กู reload
เออ
ว้
สวย
ไอ้กวงมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับ
า
มาได้ทันเวลาอย่า
รู้ใจ
ยิงจรวดใส่แม่งพอดีด้วยหน้ากำลังสั่นเลย
มันมัน มันเพิ่งบวกเสร็จพอดีเลย
มาว่ะ
มันมาแล้วนะ
มันมามันมา
ว่าดันประตูอยู่ไอ้ควายไม่เข้าหรอก
หน้าประตูนะ ดันประตูอยู่ดันประตูอยู่
อย่าดันประตูเล่น
มีข้างนี้มีข้างนี้
โอ้ยเหี้ยจะตายกันไม่รู้
ล่วง
โอ้ยติดประตู
แตกไปก่อน
โอ้ยทิ้งเอาหน่อยกล่องมาแตกแล้วเออเอาหุ้ยเรามันเอาว่ะ
โป๊ะ
เรามันแน่
โป๊ะเดียว ไม่ติดเลยโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิมันอยู่ข้างในเหรอ
โอ้ยสัตว์
อีนี่อยู่ข้างในเฉย
นี่เหี้ย
ขึ้นบนไปแล้ว
กูแทงให้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ แตกไป
อ้าวตัวเดียว
กูจำแพดแล้ว
โดดมานี่โดดมานี่โดดมานี่
ออกมาแล้ว เออเข้าแล้ว ล้มหนึ่ง
Down that one.
เจ็บเจ็บโดนไฟโดนไฟ
ข้างหน้า
แต่ ที่อะไรวะแล้วไอ้ตีอ้าวแล้วไอ้ตีหนึ่งอะ
ไปเอาเกาะแดงมันไปเอาเกาะแดงมาอ๋อมึงเกาะทองนี่ว่ะ
ทองกูทอง ข้างบนเหรอ
เออข้างบน
ไอ้เหี้ยแล้วเรามา
ตัวเดียวมีจัมแพดปะ
จบไปตีนี้เฉยกูเพิ่งปาไปเมื่อกี้
มันโดดไปซ้ายว่ะ
มันโดดมาแล้วซ้ายมือ มันวาร์ปว่ะ
ว่าไปไหนละอีหนู
เจ็บเจ็บเจ็บ ข้างบนขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน แตกไปดิ
เออกวงต้องภูมิใจกับเราว่ะจริง
เอ้ย การกวงต้องภูมิใจ แล้วเราก็มาดันถูกตี้นะดันตี้สองคนเสร็จแล้วก็ค่อยมาเก็บทีเดียวตัวเดียว จังกวงจะต้องภูมิใจในตัวเรา
เราต้องภูมิใจกันแล้ว
<laughs> มันมาหากูแล้ว ไม่นะ โอ้มันลุมกูแหละ
บอกเดียวเลยเฮียกระจัดกระจายกัน
โอ้ยเฮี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 ยอยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้างตัวนึง
พี่พี่ชาร์จชาร์จผมชาร์จ กอฟ้า
จ้า
ล้มหนึ่ง
ล่างข้างล่างบัดเท้าเจ็บบัดเท้าเจ็บ สวยงามมาก เดี๋ยวพอเติมยาก่อนเติมยาก่อน
พี่ไปยิงเงามันทำไม
ดับเบิล
แตก
อู้เต็มข้อ ว่าโดน โดนลูดแบบเต็มแม็ก เอาระเบิดติดตัวเอา ถอยมาหาบอลแล้ว
มันมาเก็บงาน
เอาเก็บงานแล้วต้องงี้ดิต้องต้องงี้ ขโมยของ
ช่วยด้วย
ใครล้ม
ช่วยกูด้วย
ใครล้มกูโดใครล้มใครล้มกูโด อ่าเสื้อม่วงมาแล้วหนึ่ง กำลังไปหาโต๊ะไปหาแล้ว
อยู่ข้างซ้าย
โอ้ยเหี้ยร้อน โอ้ย
โอ้ยบอลไอ้เหี้ย
เฉียดเฉียดปิ๊บพอดีเลยอย่าข้างหน้าเลย
เจอจริง มันจะตาย
โดนไหมพี่
เมื่อกี้พี่ยังกดมันโดนหัวไปแปดสี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
จะยิงผมทุกนัดเลย พี่พี่มาแล้ว
มันดึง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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยระวังซ้ายมันมันยิงไอ้ตี้ซ้ายอยู่นะ
เสื้อแตก ตัวบนเสื้อแตก
พี่ผมถอยก่อน
ล้มหนึ่ง
ไอ้ทิ้งทิ้งอยู่ตัวเดียว
เวทมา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 ระวัง
ยิงสัตว์
โอ้หลังหลังหลังโอ้โห ไปแล้ว
เวทก่อแตกพี่ลง
วู้เกือบแตก
เข้าแล้วกันไอ้เหี้ย
ไปพี่ผมเข้าด้วย
ไปไปไป
เอ
แตกไป
อชุบกูด้วย เอาเกาะดองเปลี่ยนเกาะแดงมัน
มันยังอยู่ปะ
อยู่สามตัวเลยในใน
เดี๋ยวรอดูวงก่อนนะ
ย้ายมุมไปยิงมันนะ
หกสิบเกาะม่วงไอ้เหี้ย
กิ้งกิ้งกิ้ง
ยิงไปเลยพี่เดี๋ยวชิวมันก็จะหมดเอง
ตอนหน่อย
มึงคิดว่าคุณยิงโดนทุกนัดปะล่ะ
<laughs> เออกระสุน
เฮ้ย พี่
กระสุนนั่นดีกว่า
ห้าสี่
เออ
เห็นไหมพี่โต๊ะเนี่ยสุดยอดเลยแล้ว
เก่งเก่งเก่งว่ะเก่งเก่งว่ะ เฮ้ย
สี่ร้อย หกร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดร้อยเก้า
เดี๋ยว
ไม่ได้สี่ร้อย มันไม่ได้สี่ร้อย
เปิดแฮกแล้วอ่ะ มึงมึงมึงแฮกแล้วอ่ะเดี๋ยวกูจะ
<laughs>
report
หกแตกก่อแตก
มันออกมานะ
เฮ้ยมันไปหาบอลว่ะ
เอาหาผมเหรอ
บอลระวังบอลระวังบอลระวังมันช้ามันช้ามันช้า
บ้านผมเหรอพี่
ใช่ใช่มันดันมันดันมาสามตัวมันดันไปสามตัว
มันไปอย่างนั้นอะไปข้างล่าง
เฮ้ยมามาบ้านนี้มามาบ้านนี้
จริงๆ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่หลบกัน
กูเข้าเอ้ากูเข้ามาคนเดียวเหรอ
ระเบิดโอ้เต็ม
อุ้ยเกาะแตกหัวแตกในเวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวเยอะ ระเบิดได้เรื่อยๆ
Up, I'm getting shot at.
อยู่ข้างบนเหรอ
Thirty seconds.
อยู่บน อุ้ยไอ้เหี้ยจะ
หนึ่งกว่าแตกพี่
Recharging my shields.
อ่าเออขึ้นหลังคา ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างหมดเลย โอ้ระวัง
เฮ้ยข้างนอกว่ะ โอ้ยกูร่วง ล้มหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยมันลุมสองตัวเย้ย
Just giving my shields a recharge.
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
Health drone if you
ยิงไอตัวนี้ไม่ลงว่ะ มากเจ็บมาก สวยโอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
้ โอ้โทษว่ะจังหวะที่ต้องเข้าไปเอาไอ้ตัวนั้นแม่ง หล่น เหี้ยแล้ว Repeater แม่งเล่นตอนจบ น่าไม่น่ารีบเข้าไป
We have our Apex champions.
หุ่นยนต์แม่งแหลออกมาข้างนอกตัวหนึ่งนี่จะได้
ส่งเข้ามาปิด อืมส่งเข้ามาปิดคุณได้ก่อน เอ้ยกระโดดเชือกว่ะ
I've got some hits on you. Enemy. Recharging my shields.
ฝากทักทายเช็คป้อมด้วย
Getting some damage over here. Reload. I'm spotted. Taken fire.
ไม่มีคนซ้ำ
Enemy taken out. Reloading. More enemies down. Listen up, I'm getting shot at. Big up to us. That was the last. Listen up, I'm getting shot at. You hear that? Then
อ้าว
Reloading.
อ๋อมีคน ล้มอีกแล้ว
Enemy down. Spotted, taking fire. Very good. We finish off the whole squad. Patching myself up a bit.
ยังไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใครบินมาโอ้โอ้ฝั่งนู้นฝั่ง
รถเล่น
นู้น
Getting shot at.
ข้างบนข้างบนข้างบน
Just give my shields a recharge.
โอเค เอา <laughs> ไอ้ตัด ไอ้คนเหี้ยคนเหี้ยเลยพวกมึง
โอ้ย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 โอ้โหหน้าแตกหน้าแยกเลย โดนระเบิดแล้ว
สวย
เอ้ยสวยต้นสวย
นี่เราเจอ
เฮ้ยตัวที่อื่นมา กูไปแล้วไอ้สัตว์
ไปแล้ว
ที่ติดต้น
Well done, using a Phoenix kit.
วิ่งเลยวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมา
เฮ้ย
Listen up, I'm getting shot at.
เยอะเยอะจัดจัด ไปละ เฮ้ยข้างหลังเข้าอีก
I'm down.
ยิงมันเออสวย
แตกเออ
สวยเลย ชุบ
สวยโลนสวยโลน
เติมไม่เติมหน่อยวะ
เนี่ยอยู่
ใครก็ไม่รู้เอามึงก่อน ปล่อยโดนให้กูหน่อยปล่อยโดนให้กูหน่อย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปล่อยโดนนะ
Help drone if you need it.
พี่ฟัง
เอ
Recharging my
อเดี๋ยวเดี๋ยวครับเสร็จแล้วสามวิสามวิ
แป๊บนึง
ไปแล้วโว้ย
เนี่ยเข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ บอลไอ้เหี้ยระเบิด
เชียโดนระเบิดตัวโยนเลย
Taking fire. Gone now, say hello. Recharging my shield.
โอ้โหกูยิงติดหมดเลย
เหี้ยตัวมันวาร์ปอ่ะ เวทตัวโคตรวาร์ปเลย
Taking fire.
แป๊บนึง แป๊บนึง กูไม่ไหว
Replicator on it. Just giving my shields a
กูล่วง
พี่ต้นพี่ต้น
กูล่วง
วาร์ปไปเหี้ยตัววาร์ปจัดเลย
ก่อนนะ
ทันป่าวไอ้บอล ทัน <laughs> ไอ้บอลไม่ทัน
เอา เดี๋ยวขอปั๊มก่อน
ไม่ทัน เออ
พี่ต้นอ่าให้ผมมีของอยู่
มันมีคนดักอยู่นะ
กูไอ้เหี้ยมันดักอยู่คานข้ามไม่ได้ มึงต้องวิ่งมา
พี่แล้วผมจะทันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เติมยาเล็กก่อนวะ
บอลเติมเล็กบอลเติมเล็กก่อน
ไอ้ชิงไอ้ชิงมาหากูก่อนมาหากูก่อนมาหากูก่อน
ทัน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  มาแล้วกูมาแล้ว
ไม่พี่ผมผมผมช่วยเองผมช่วยเอง
อ่าโอเคโอเคโอเค ตามมานะเดี๋ยวพี่ยิงสลิงไว้ให้
แป๊บนึงกูมีนี่
ตามมานะยิงได้แล้ว
Setting a heat shield. Just giving my shields a recharge.
ไปพี่ต้นสู้พี่
มาเร็ว มีคนยิง
ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ
รอดมาได้แบบ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากใช้ธนูแล้วว่ะกูยิงไม่โดนเลยไอ้สัตว์
งง อยากใช้ อยากใช้ธนูแล้วอ่ะ
อยากใช้ธนูแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยกลัวเฉย
อยากใช้ธนูแล้วว่ะ ยิงไม่โดนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย ทิ้งทิ้งเฉย
ยิงไม่โดนเลยเพื่อน
กู เออชื่อคลิปว่ากูไม่อยากใช้ธนูแล้ววะ
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยจะร้องไห้
โคตรเหี้ยเลยอยากให้ดูแล้วเพื่อนกูอยากให้ดูแล้ว
พอมันพอมันยิงไม่โดนแล้วมันสูญเสียความมั่นใจนะ
เออให้สัตว์อยากให้ดูแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่อยากใช้ธนูแล้ว เออใครวะนั่นน่ะไอ้บอส อุ้ย
โอ้พี่โดนไปร้อยร้อยยี่ห้า
บอสระวัง
เอาทำไมเพื่อนกูลงไม่รู้พี่เจียว
กีฬาห้าห้า
ไม่โดนเลยสัตว์ โดนที่อื่นบวกว่ะ
ไอ้มันโดนตี้โดนตี้ยิงมันโดนตี้ยิง
Sugar.
เวเตอร์แตกเวเตอร์แตก
พี่สามสควอตแล้วเอาเลย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Fire.
ขึ้นบนแล้วนะ ขึ้นบนลอยมันลอยมันลอยมันลอย โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่บอสพี่บอสทุกคน
นี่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 ต่อยหลังมึงหลังมึงหลังมึง
ลงมาลงมา
นี่มันยิงกูแบบยิงจากสุดแม็กเลย
Ring movement in progress. Good, only one squad.
โอ้ยไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนปืน
พี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนปืนตอนนี้
กดไปแล้ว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 
ตัวเดียวปะ
เห็นหมอตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้
เข้าหัว เข้าแล้วกูไอ้เหี้ย
ไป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 เข้าเข้าด้วยเข้าด้วย
Reloading.
สวย
ไม่ใช่กูมีธนูไม่โดนสักดอกไม่ใช้ไรไอ้เหี้ย
กู กูไม่อยากใช้ธนูแล้วอ่ะะะไอ้เหี้ยงองแงเฉย
ต้องอดควรนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู กูต้องอดควรไหนอ่ะ
กูไม่อยากใช้ธนูแล้ว
กูอยากใช้ดูแล้วชิง กูรู้สึกว่ากูอยากใช้ดูเลยไอ้
คือ damage กูน้อยมากไอ้เหี้ยกูแทบไม่ได้ยิงเลย
ไอ้สัตว์ อดครวญมาก